มาดูต่อในถุงนี้กันนะคะ มาดูในถุงนี้ว่ามีอะไรบ้าง 41 41 หูย 41 ล้วนๆเลยค่ะทุกคน อุ้ยแล้วเหรียญผ่านใช้น้อยด้วยนะเหรียญสวยด้วยเห็นไหมคะ10 บาทปี 2541 ล้วนๆเลยค่ะทุกคนโอ้โห หาเก่งมากชื่นชมเลย ขอชื่นชมเลยหาเก่งมาก เนี่ยค่ะ10 บาทปี 2541 เพราะมีหลายคนเตือนป้านาถบอกว่าเล่น 41 ให้ระวังนะกลัวเขาจะเอา 51 มาตัด ม้วนหัวออกค่ะ ป้านาถก็พยายามดู ค่ะดูแล้วก็เลข4จริงๆเนี่ยค่ะเลข4แน่นอน เลข4กับเลข5เขาจะต่างกันอยู่แล้วค่ะ ตัวเขาจะแคบกว่ากันเห็นไหมคะเลข5ตัวเขาจะแคบกว่าเห็นไหมคะเลขช่วงเลข5นะคะเพราะเขาเหลือที่ไว้ม้วนหัวใช่ไหมคะ แต่ช่วงตัวเขาเลยแคบใช่ไหมคะเลข4ตัวเขาจะกว้างเห็นคือชัดเจนแหละนะคะก็ป้านาก็พยายามดูนะป้านาก็กลัวจะ พลาดเหมือนกันนะคะแต่ก็ ใช้ความสังเกตเอานะคะใช้ความสังเกตจากที่เรา เล่นมานานเห็นไหมคะสังเกตดูนะคะตัวช่วงตัวเลข5เขาจะแคบเห็นไหมคะเขาจะบีบ เพราะว่าเขาเหลือที่ไว้ให้ม้วนหัวใช่ไหมคะช่วงเลข4ตัวเขาจะกว้างเหมือนกับที่หลายคนที่บอกมีคนเอา เลข 37ไปตัดหางออกให้เป็น33อ่ะนะคะตัวเขาจะแคบกว้างกว่ากันแบบนี้แหละชัดเจนนะคะถึงจะเปลี่ยนยังไงทำยังไงก็ไม่เหมือนหรอกนะคะไม่เหมือนเพราะตัวช่วงตัวเลข4กับเลข5ตัวเขาจะแคบกว่ากันเยอะนะคะเยอะมากเห็นไหมคะ ค่ะเปลี่ยนยังไงก็คือดูออกแหละ นะคะ ชัดอ่ะ คือไม่ได้ปลอมกันได้ง่ายๆนะคะไม่ได้หลอกกันได้ง่ายๆค่ะ เพียงแต่เขาก็เตือนมาเขาก็หวังดีเนาะเขาก็เป็นห่วงเรากลัวเราจะถูกหลอกอะไรประมาณนี้นะคะกลัวป้านาจะถูกคนหลอก กลัวเขาเห็นว่าป้านารับซื้อเหรียญ41เยอะๆเขาก็เตือนมาเขาบอกระวังนะคะป้านาเดี๋ยวเขาจะเอาเหรียญ51มาตัดหัวเลข5ออก ให้เป็นเลข4ค่ะป้านาก็ดูแล้วว่ายังไงก็ไม่เหมือนนะคะเพราะช่วงเลข5อย่างที่ป้านาบอกทุกคนนะคะช่วงเลข5ตัวเลข5ตัวเขาจะแคบ ช่วงลำตัวเขาจะแคบเห็นไหมคะเพราะว่าเขาเหลือที่ไว้ทำ เหลือที่ไว้สำหรับ เหลือที่ไว้สำหรับม้วนหัวด้วยใช่ไหมคะ นะคะ เลข5หัวเขา เลข5เขาจึงช่วงตัวเขาแคบเห็นไหมคะเลข4ช่วงตัวเขาจะอ้วนค่ะเนี่ยค่ะความแตกต่างนะคะเป็นจุดสังเกตค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ10 บาทปี41ป้านาถรับซื้อนะคะ80 ถึง 100 บาทค่ะทุกคนนะคะ